เข็มให้นะคะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
หนูกลัวหนูไม่เอาแล้วหนูก็เข็มใหญ่อะ หนูก็เข็มเล็กด้วย
แล้วมึงจะฉีดอะไรคะ
แค่ฉีดตูก็ฉีดตู
กูไม่ได้ให้มึงฉีดตูดกูให้มึงฉีดแขน มึงไปนอนเลย มา กูไม่อยากโดน ฮะ
อยากได้เข็มใหญ่
ทำไม
หนูชอบเข็มใหญ่
ทำไมชอบโดนเข็มใหญ่
ก็หนูชอบไงคะหนูชอบฉีดตูด แก้
มาค่ะเดี๋ยวฉีดให้ค่ะ
เข็มใหญ่เข็มใหญ่
โอเคค่ะ
เข็มใหญ่ เอาเข็มใหญ่
พอไหมคะ
ใหญ่ไม่พอค่ะ
เนี่ยใหญ่ที่สุดแล้วหรือมึงอยากเอาปืนบาซูก้า
ฮะ โอเคโอเค